สำหรับนักปฏิบัติที่ไม่สามารถละเนื้อสัตว์ได้ คุณครูของแนนแนะนำให้ละเนื้อหมู เนื้อปลาที่ไม่มีเกล็ด อย่างเช่นปลาดุก ปลาไหล รวมไปถึงปูด้วยค่ะ เหตุผลก็เพราะว่าสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ รวมไปถึงต้นไม้ จะได้รับพลังงานชีวิตแหล่งหลักจากแสงอาทิตย์ อากาศ และพลังงานจากพื้นโลก แหล่งพลังงานรองเราจะได้รับจากน้ำและอาหารที่เราทานค่ะ ปลาที่ไม่มีเกล็ดมักจะอาศัยอยู่ตามก้นบึ้งของแหล่งน้ำ เขาจะอยู่ห่างไกลจากพลังงานชีวิตหลัก และอาหารที่เขาทานมักจะเป็นเศษขยะที่ตกตะกอนอยู่ตามก้นบึ้งของแหล่งน้ำ เป็นพลังงานที่สกปรก เวลาที่เขาทานอาหารที่มีพลังงานสกปรก เขาก็จะดูดซับพลังงานสกปรกนั้นเข้าไปในกายเนื้อของเขาด้วยค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ เวลาที่เราทานอาหารที่มีพลังงานสกปรก หรือมีพลังงานชีวิตน้อย เราก็จะดูดซับพลังงานสกปรกเข้าไปในกายเนื้อและกายพลังงานของเราค่ะ ทำให้จักระที่สะดือและจักระที่ก้นกบมีพลังงานอุดตัน ทำให้ดูดซับพลังงานชีวิตได้น้อย และอวัยวะในบริเวณของจักระนั้นทำงานได้ไม่เต็มที่เกิดการไม่สบายได้ค่ะ